สวัสดีจ้าพี่น้อง อันนี้ก็สิไม่เห็ด ยำสลัดจ้ะพี่น้อง
เออเดี๋ยวไปหา
ยำสลัด
เบิ่งเครื่องพี่น้องเบิ่งเครื่องมีหยังแหน่
มี หมูจ้ะพี่น้อง หมูต้ม
อันนี้หมูพี่น้องหมูหมูอั่นหมูสามสั้น เอามาต้มเนาะ ต้มแล้วก็มาซอยให้มันเป็นชิ้นแบบนี้แล้วก็ไข่ต้มมาพี่น้อง ต้มแล้วก็เอามาซอย เอาแตะไคร่ขาว แต่ว่าไข่เหลืองเขาเฮ็ดจังซี่เด้ นี่ไข่เหลืองเขาเอามาตำให้มันเป็นแบบนี้
ไก่ทอดที่เขาว่านะ
แล้วเขาก็ซอยมันก็มีอันนี้มีอหย่างนี่นี่เสียหน่อย บักแตงเนาะแล้วก็ผักชีลาว
หอมมะเขือเทศ
ต้นหอมมะเขือเทศ
เอออยู่ข้าง
บักนาว
แล้วก็สิเอาไข่ทอดลงไปจากน้อง
เออแล้วก็อันนี้เนาะ
จ้ะ
นี่ น้ำอีหยังอันนี้นะ
น้ำตาลจะต้ม
ต้มน้ำตาลใส่พี่น้องอย่าแต่เฮามักหวานบ่หวานส่ำใด เอาก็เสียมาเคี่ยวใส่กัน กับอันนี้ นี่ อันนั้นดิ เอาเฮ็ดให้มันเป็นให้มันละเอียดบ่นี่นะ
แม่นจ้ารอก่อนจ้ะพี่น้อง
ก็นี่แหละพี่น้องเขาก็ใส่นี่มันมีต้นหอมเนาะแล้วก็บักเลน กระเทศบักแตงแล้วก็ผักชีลาว อันนี้เขาเอิ้นนี่ยังเนี่ย
เคอรี่
มันมันเผาบ้านเอาเอิ้นมันเผาแต่ว่า ภาษาอังกฤษก็สิเอิ้นว่า มันแก้วนี่เด้พี่น้องมันเป็นจังซี่ล่ะมันแก้วกินแล้วตดใส่แมวเห็นมัน นี่ แล้วก็มีบักทั่วนำนี่นะพี่น้องมีบักทั่ว บักทั่วแบบนี้แบบเป็นเม็ดสิก็แบบตำแล้วเสียหน่อยจะเอาใส่บาดค้นพุ่นละพี่น้อง นี่ละเอาเสียหน่อยก็ค้นสินะพี่น้องค้นไปเรื่อยๆให้มันแตก เดี๋ยวค้นมันแตกแล้วเราก็สิมาอั่น ค้นทั้งเบิดกันเลยเด้อพี่น้อง แล้วก็เอาอีหยังนี่ มายองเนสใส่พี่น้องใส่เข้าไปเลย
ใส่เบิดเนี่ย
ใส่เบิดหันละ ใส่ถุงหนึ่งเลยพี่น้อง นี่ไง เบิ่งถุง อ่ามายองเนสเอาถุงมันมาเบิ่งเลยนะว่าเราแบบใด ใส่เห็ดนะ ไปหนองเบิ่งน้ำแน่ สูตรยำสลัดเสียน้อยซาแนลเอามาถุงมาเบิ่งดูเป็นแบบใดนะ
เรียกจับพี่น้องแล้วก็
เอาเปิดออกมา
ดี
เด
มายอง
ว่าไงขึ้นมา เด
มายองเนสมายองเนส
โอ้ยบ่ทันเห็นสับ ไว้กระดอ คนเลวได้พี่น้องเสียหน่อยเป็นคนเลว เดก็คนใส่กันแบบนี้นะ
เอาที่ศาสตร์ใช่ป่ะพี่น้อง
คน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  ผู้ใดอยากเฮ็ดกินกะเบิ่งสูตรเสียหน่อยไปเฮ็ดเลยพี่น้อง อันนี้มันเป็นสูตรลาว
จะบานมันน่ะคือ
สูตรลาวคนเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้แหละ เดี๋ยวเฮากะ เดี๋ยวเฮาจะมาค้นใส่กันอีกแล้วค่อย เดี๋ยวเบิ่งอีกเทีนึงเด้อพี่น้องเด้อ เอาละพี่น้องเริ่มละ อันนี้สลัดเฮาใส่สลัดแก้วนะนี่ดิ นะสลัดกรอบ
สลัดกรอบจ้ะพี่น้องแซ่บยั่วๆจ้ะ
สลัดแก้ว เอาเครื่องลงเลยมานี่ดิ ไหนอ่ะ
ใช้มันเผากับพี่น้อง
ใส่ กะละมังรดพี่น้องค่อยไหล ดี มันแก้วมันแก้ว ใส่
เต็มกระมังเลยพี่น้องเต็มซ้ำ
เต็มซ้ำนี่นี่
กระมัง
กะละมังนี่พี่น้องมึงเนาะกะละมังใหญ่นี่
ก็จิ
นะ
ตามด้วยนี่นะคะ หมูนะคะหมู
นี่แหละเอ้ยหมูมีสามต้นแมวละกินต้นหนึงโอ้ยไล่เอาน้ำมันอ่ะมึงดูไล่เอาโหน้ำแมวน่ะ
หมูไปแล้วนี่
ต้นจะสั่งมา
หมู แมวก็ลักกินพี่น้อง
มาแล้วค่ะ
ได้แมวเนาะ มันกวนมันมันอยากกินน้ำนะ
น้ำมันสมหวาน สมหวานออกเค็มนิดนึง
รสชาติได้แล้วไป
ชาติแซ่บแล้วแต่พี่น้องออกเกลือ
น้ำปลาตัวเกลือ
รสชาติน้ำสลัดให้มันเป็นแบบใดเสียหน่อย เปรี้ยวหวาน
ก็สมแฮะ สมบนัวนี่เสีย
เปรี้ยวหวาน
สมมติว่า
อืม
เปรี้ยวหวาน
มันนี่จะออกสมหวานนี่เปรี้ยวหวานคือเออแมนอยู่
แล้วก็นัว
อืมสมสุ
เติมนัวอีก
ค่อยละ
เดี๋ยวแล้วก็เติมนัวอีกพี่น้อง
คนไปตลอดตลอดตลอด
น้ำไมอันนั้นลาดอย่างนั้นน้ำไม ข้างในน้ำนะ
นี่พี่น้อง
ล้างน้ำนะ
สูตรลาวเขาใส่มือเลยพี่น้อง เพราะว่ามันใส่กะละมังมันหลาย
โอ้
ไปกินพี่น้องป้องไปกินน้ำหลายคน ซาวเข้าไปพี่น้องซาวเข้าไป
โอ้ย
วิธีเฮ็ดก็มีเท่านี้แหละพี่น้องเอากระซาวไปจังซี่ละจนมันเข้ากันเนาะ
ซื้อมากินพันอันนั้นเนาะพันหอยเค็ม
เฮ็ดยำสลัดนี่สลัดกรอบนี่แซ่บที่สุด คันสลัดอื่นบ่ค่อยแซ่บปานใดเด้อพี่น้องนี่เด้อ
บดินคือบ่ตำซะนะตำแล้วป่ะ
เนาะ มาใช่ไหม
ถั่วดินมาเรียบร้อยแล้ว
มันก็ตำตำนะตำตำตำ
เดี๋ยวก็ใส่หัวดินลงไปบัดนี้
ใส่มันก็ได้
ใส่เลยพี่น้องหัวดินอันนี้คือ ขี้มือล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ได้ใส่บ่หญิง
ขี้มือเสียหน่อยล้วนๆเลย
ใส่อีกบ่ใส่กับใส่ตัวผู้เดือดอะไรก็แซ่บมันกันมัน
ใส่โลดใส่ได้หลายเลยหัวดิน ในตามด้วยอัน
อืม
เป็นเมล็ดเมล็ดเมล็ด
โอ้ท่าน
คนไปเรื่อยๆพี่น้องจนเข้ากัน
ให้บ่
เฮากับคนไปจัก
เลขเกตของเลขหยัง
ห้านาทีพี่น้อง
มาซิมดู
เออเลขเกตเกตสาม
มาซิมมาซิมมาซิมดู
คนพอเรียบร้อยแล้วก็ซีมันนะพี่น้อง
มาซิมดู ทำไม
หาเรื่องข่อยน่ะ
แล้วละพี่น้อง
ถามสิ
นี่ คนไปคนมาเสร็จเรียบร้อย
ไม่ใช่ไปมา
จัดจานเลยพี่น้อง
ไป
น้องบันนี้ก็เสร็จแล้วนี่หน้าตาก็เป็นจังซี่ดี
หน้าไม้จะพูดว่า
แซ่บไปจ้ะพี่น้อง
ขั้นตอนนี้บอกกันข่อยนะข่อยได้สี่เก็บนะ
เออนี่แซ่บบ่พี่น้อง
แม่นจ้ะ
คือ
เอาคลิปนี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง เว้าไป
แซ่บบ่พี่น้องไปแต่แซ่บบ่คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะเด้อคลิปหน้าจะมาเฮ็ดให้เบิ่งใหม่จ้า
ว่าสิได้หยังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเซนอนนั่นเด้
กด subscribe นำนะจ้าเด้อ
อ กดยังอีก
กดมากระลิ่ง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 
บ๊ายบาย
สวัสดี